สนับสนุนโดยเทคโนโลยี Extreme Dura จากไมเดีย ไมเดียผู้สนับสนุนหลักสโมสรฟุตบอลแมนเชสเตอร์ซิตี้ หนึ่งในนักเตะดาวรุ่งที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมและโดดเด่นมากจริงๆในช่วงซีซั่นที่ผ่านมาคงต้องยกนิ้วโป้งขึ้นฟ้าให้กับฟิลโฟเดนแข้งจากเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยฟอร์มที่คงเส้นคงวาบวกกับเป็นจิ๊กซอว์สำคัญของเขาที่ทำให้เราเตะวัย ยี่สิบสอง ปีเติบโตขึ้นมาเป็นเสาหลักของทีมอย่างสมบูรณ์แบบแม้ในทีมชุดใหญ่ของทัพเรือใบสีฟ้าจะมีแข้งระดับซีเนียร์มากมายว่าแล้วขอบสนามของเรานะครับจะพาไปชมความยอดเยี่ยมของโฟเดนในช่วงซีซั่นที่ผ่านมาว่าเป็นอย่างไรและอนาคตกับการกลายเป็นเสาหลักของเรือใบสีฟ้าจะสดใสหรือไม่ไปดูคลิปนี้กันเลยครับ ย้อนเวลากลับไปนะครับผมโฟเดนถูกดันขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ของเรือใบสีฟ้าครั้งแรกคือเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด และก็เป็นการเปิดซิงในเกมระดับยุโรปอย่างศึกแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่มที่เจอกับเฟเยนูร์ดวันนั้นเจ้าหนูโฟเดนถูกส่งลงสนามในช่วง สิบห้า นาทีสุดท้ายก่อนจะกลายเป็นใบเบิกทางให้แฟนบอลได้รู้จักเขามากขึ้นและก็ได้โอกาสที่สม่ำเสมอเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนับจากวันนั้นชื่อของโฟเดนเริ่มถูกหยิบจับใช้งานลงสนามมากยิ่งขึ้นซึ่งเขาเองก็คล้ายกับดาวรุ่งส่วนใหญ่คือมีแรงกระหายเพื่ออยากจะพิสูจน์ตัวเองว่าดีพอและก็สามารถพัฒนาจนก้าวขึ้นมาเป็นตัวเลือกแรกได้ให้กับทีมชุดใหญ่ได้ภายหลังผ่านระบบคัดกรองของทีมในระดับเยาวชนของสโมสรมาแล้วซึ่งดาวรุ่งรายนี้แสดงให้เห็นแล้วนะครับว่าด้วยพรสวรรค์ด้านลูกหนังบวกกับความพยายามในการเรียนรู้อีกทั้งยังได้ร่วมงานกับรุ่นพี่ระดับโลกและก็อยู่ภายใต้โอวาทของเป๊ปกวาดิโอลาทำให้องค์ประกอบภายนอกของเขานะครับยิ่งส่งเสริมให้ฝีเท้าถูกยกระดับขึ้นมามากขึ้นในทุกๆวันเชกเช่นเดียวกับซีซั่น สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง ที่เพิ่งปิดฉากไปครับขวบปีที่เราได้เห็นพัฒนาการของโฟเดนแบบชัดเจนมีความหลากหลายมากมายยิ่งขึ้นโดยเฉพาะการถูกขยับปรับไปเล่นในบทบาทกองหน้าในรูปแบบของ false nine ซึ่งถือว่าเขาเองก็ตอบโจทย์และก็สามารถทำงานได้ตามที่เจ้านายสั่งออกมาได้อย่างเป็นอย่างดีไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนที่การไปกับบอลหรือจังหวะดวลเดี่ยวกับคู่แข่งไม่มีกลัวและกล้าจะตะลุยฝ่าไปทุกแบบดังนั้นแล้วก็ไม่แปลกเลยครับถ้าจะบอกว่าในซีซั่นที่ผ่านมานั้นโฟเดนได้ยกระดับตัวเองขึ้นมาอีกขั้นและกลายเป็นเสาหลักของทีมเรือใบสีฟ้าอย่างแท้จริงไปแล้วเรียบร้อยครับหากวัดกันที่ตัวเองในเรื่องของการทำประตูแบบเพียวๆนะครับสถิติอาจจะลดน้อยไปมากกว่าเดิมแต่สิ่งที่ทดแทนมานั้นคือการมีส่วนร่วมกับประตูและเกมรุกของทีมที่มากขึ้นส่งเสริมให้ทีมมีความแข็งแกร่งมากขึ้นทุกมุมซีซั่นนี้โฟเดนทำประตูในทุกรายการไปทั้งหมด สิบสี่ เม็ดพ่วงกับ สิบเอ็ด แอสซิสต์จากการลงสนามทั้งหมด สี่สิบห้า นัดถ้าหยิบยกไปเทียบกับซีซั่นก่อนว่าเจ้าตัวทำไปได้ สิบหก ประตูกับ สิบ แอสซิสต์แต่สิ่งที่พัฒนาขึ้นนะครับก็อย่างที่บอกว่าเขาก้าวขึ้นมาเป็นกำลังสำคัญในเกมรุกของเป๊ปกวาดิโอลาเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วพูดให้พอเห็นภาพที่ชัดเจนก็คือมีความหลากหลายโดยเฉพาะตำแหน่งการเล่นซึ่งจากสถิติเว็บไซต์ Transfer Market ระบุว่าซีซั่นที่เพิ่งผ่านพ้นไปนะครับฟิลโฟเดนลงเล่นในบทบาทที่แตกต่างกันมากถึง ห้า ตำแหน่งแบ่งเป็นมิดฟิลด์ตัวกลาง playmaker ปีกซ้ายปีกขวากองหน้าตัวเป้าพี่แกเก๋าหมดทุกตำแหน่งซึ่งด้วยความยืดหยุ่นแบบนี้แหละครับมันเลยกลายเป็นของดีของนักเตะมิหนำซ้ำยังสามารถทำงานของตัวเองได้อย่างยอดเยี่ยมมีส่วนร่วมกับเกมเชื่อว่าด้วยอายุของเขายังคงพัฒนาได้อีกมากและจะกลายเป็นหนึ่งในนักเตะที่ช่วยทีมผลิตประตูได้เป็นกอบเป็นกำได้มากกว่านี้อีกแน่นอนครับหนึ่งในเครื่องการันตีความยอดเยี่ยมและผลงานที่โดดเด่นในช่วงซีซั่นที่ผ่านมานอกจากความสำเร็จในรูปแบบ trophy ของต้นสังกัดแล้วรางวัลส่วนตัวก็ถือว่ามีคุณค่ากับนักเตะเหมือนกันครับซึ่งล่าสุดฟิลโฟเดนจัดการสอยรางวัลพรีเมียร์ลีก Young Player of the Season มาครองได้เป็นสมัยที่สองติดต่อกันก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่ารางวัลนี้จะมอบให้กับนักเตะอายุที่ไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี โดยมาจากการโหวตของแฟนบอลรวมไปถึงคณะกรรมการพรีเมียร์ลีกและก็เป็นอีกครั้งแหละครับที่ดาวเตะรายนี้ได้ครอบครองรางวัลอันทรงเกียรติปีนี้ซีซั่นที่ผ่านมามีนักเตะดาวรุ่งหลายคนที่เข้ามาติดโผแต่ผลคะแนนก็ยังต้องพ่ายโฟเดนไปปัจจุบันวันนี้โฟเดนเพิ่งจะมีอายุ ยี่สิบสอง ปีเท่านั้นดังนั้นแล้วนะครับแฟนบอลสามารถคาดหวังได้อย่างแน่นอนว่าเขาจะก้าวขึ้นมาเป็นผู้สานต่อและก็พาทีมพุ่งชนความสำเร็จในอนาคตอันใกล้นี้ซึ่งด้วยความเป็นเขานะครับเด็กจากอะคาเดมี่ของสโมสรเข้ามาสู่ทีมตั้งแต่อายุเพียงเก้าขวบก่อนจะใช้เวลาในการฝึกปรือลูกหนังเรียนรู้ศาสตร์ของฟุตบอลจนได้รับโอกาสกับทีมชุดใหญ่แน่นอนว่าเด็กคนนี้รู้ทุกซอกทุกหลืบของสโมสรเป็นอย่างดีรู้รากเหง้าและความต้องการของแฟนบอลว่าอยากให้ทีมมีรูปแบบในลักษณะแบบไหนดังนั้นแล้วถ้าไม่เกิดเหตุการณ์อะไรเสียก่อนอย่างไรเสียเราคงได้เห็นโฟเดนในวันที่เติบใหญ่ขึ้นมาเป็นนักเตะระดับซีเนียร์ของทีมนี้อย่างแน่นอนซึ่งวันนั้นคาดว่าฝีเท้าของเขาคงจะยกระดับตัวเองขึ้นไปอีกขั้นสามารถแบกรับความกดดันและความคาดหวังจากแฟนบอลได้มากกว่าเดิมแน่แต่ที่แน่ๆครับต่อจากนี้มันคงจะเป็นภาพคุ้นชินมากยิ่งขึ้นกับการได้ชู trophy แชมป์เพราะว่าในองค์ประกอบของตอนนี้นะครับชีวิตของโฟเดนและรากฐานของทีมในปัจจุบันมันกำลังบ่งบอกในรูปแบบดังกล่าวว่าตัวเขาจะประสบความสำเร็จในทุกปีแน่ๆครับและนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแลเฟียวฟาวเอิมนิยามมากดไลค์ให้เราหน่อยนะครับ สนับสนุนโดยเทคโนโลยี Extreme Dura จากไมเดียไมเดียผู้สนับสนุนหลักสโมสรฟุตบอลแมนเชสเตอร์ซิตี้